ก็วันนี้นะคะเป็นการเหมือนเป็นครั้งแรกที่อิ s สกินได้ร่วมมากับคุณมีนคุณปิงค่ะพิเซนเตอร์คู่แรกของเราเลยที่เป็นคนไทยค่ะก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักเป็นงานกิจกรรมแฟนไซค่ะกับผู้ชมทีทง35มินในบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นโอกาสที่ให้ให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับทั้งคู่ด้วยค่ะ่เป็นใช่เป็นพิเซนเตอร์คู่แรของไทเลย สองท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไซรังสกินค่ะซึ่งก็เป็นตัว Power Ten Formula i n f e c t o r a d v a n c e ค่ะที่เราได้มีเรื่องชื่อมาเป็น1 0บสปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดสูตรใหม่แล้วก็เลยได้ทั้งสองท่านมา,มาร่วมงานมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะสองท่านมีมีอิมเมมีลุคที่ค่อนข้างเข้ากับแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบดูคลีนดูสะอาดทีนี้แต่ว่าทั้งสองท่านเขาดูมีมีหลากหลายมุมเนาะมีแบบ บางทีก็แบบสดใสน่ารักมากๆก็เลยดูว่าเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรามากเลยค่ะตัว power t Ten ที่ค่อนข้างจะมีหลากหลายสีสันด้วยค่ะอีกเขาก็มีส่วนร่วมครอย่างทางทางทางเราบริษัทโคเรกูนะคะก็ได้ส่งส่งรายชื่อที่เราว่าคัดมาแล้วว่าค่อนข้างเหมาะสมกับแบรนด์ก็ทางให้ให้ส่งให้ทางเขาอะไปช่วยดูพิจารณาว่าท่านไหนที่เขาอยากจะได้ Korea, we believe um, you guys have the option of film. And then, though, um, we have lots of tweets, but. They did the image. And then, um, the chick and the than and then, funny and sweet. That image is exactly the same thing, but it's anger. is เพราะว่าเขาเชื่อใจทางโคเรียบูที่ว่าเราเราคัดสรรมาแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าทั้งสองท่านน่ะค่อนข้างน่ารักแล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาดูมีทั้งผ่อ,อน่ารักแล้วก็สวีทมากๆเ <c oughs> ขาเลยคิดว่าเหมาะกับอิมเมจของแบรนด์เขามากเลยใช่แล้วอย่างวันนี้ค่ะคุณแบบคุณน,นายนันทนี้มากเป็นยังไงบ้างคะตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยคนเยอะมาก ก็ดีใจมากๆค่ะที่แฟนคลับทุกท่านแอรเรียตสิบหกน่ารักมากคอยตั้งแต่เราเราลงคลิปปล่อยไปครั้งแรกใช่ไหมคะก็มีฟีดแบ็กที่ที่ดีแล้วก็ขึ้นเทรนด์ตลอดเวลามีเอนเกจเมนที่ดีมากๆู้สุดสึกขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้ทั้งสองท่านมาร่วมงานครับแรกพี่ก้องอ่ะบอกปิงใช่ไหมปิงก็งงเหมือนกันเพราะว่าเราแบบไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของที่ไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้มาแล้วแบบได้ยิ่งมาเห็น อย่าง้คือก็ครั้งแรกเหมือนกันก็แ,แบบเหมือนความฝันเหมือนกันนะครับเว<ช>ลาเราไปเดินชอ็อปอะไรเงี้ยแล้วแบ,บเห็นคนอ,อื่นดีใจมากครับ<ช> <นะ S 2> แล้วก็ได้เห็นพวกเราแล้วรับรู้สึกดีใจเหมือนกันใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวอีสกีนะครับใช่ครับเช่นกันค <c oughs> รับผมต้อนรับค่ะถ่ายร่ครับผมมันจิ้งแบบว่าขึ้นใหญ่พวกอีกใช่รู้สึกว่าแบบรู้สึกขึ้งใหญ่รู้สึกอลังการมากครับรู้สึกอลังการจริงจริงมึงดา ไถ้าลองใช้แล้วเราชอบเซนตั่มโซนเซนตั้มนเนีจริงๆอ่ะใช้คือได้มาหมดสิบส่วนที่คือใช้วนน,นั้นพราะแต่เราก็แต่งมาแล้วก็บา,างรุ่นใช่ยังไม่ใช้ตัวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มอะไรใช่ใช่ครับ <c oughs> แล้วก <c oughs> ็เดี๋ยววันนี้ปีจะกลับไปลองที่ได้ไปมีตัวอะไรหอยหอยทากใช่ไหมใช่หอยทากแต่วันนี้มาเดินดูแีจะเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่า พอเห็นรูปก็เองเลยรู้สึกว่าแบบผมไดก็คุยกับปีกแบบเว้ยปีกบอกเราได้มิสเตอร์แล้วนะได้ไม่ใช่ไม่ช็อตยังมีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราภูมิใจจากสิ่งที่เราเริ่มต้นมาเราจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างเราจะอย่างนั้งแรกของเราครับมีใครดูนะแระคิวท์ขั้นให้เข้าถับสกินหน่อยอ่าใันยิ้มนะ้วใันยิ้มนะให้ันยิ้มนะเนี่ยเขาไม่หัน ก็ขอฝากอิสกินแล้วก็มีนปิงด้วยนะคะก็แน่นอนในปีนี้เราจะมีกิจกรรมมาแน่นๆตลอดปีเลยก็อยากจะฝากรบกเพืปปอ่อนฝากติดตามกันด้วยนะคะที่เฟซบุ๊กอิสกินไทยแลนด์ค่ะกะติดตามด้วยนะคะครับผมก็ต่ออื่นเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผมที่แบบมากันในวันนี้ครับแล้วก็ฝากแบบอิสกินด้วยนะคผมยังมีแบบ กิจกรรมอีกมากมายครับที่ต้องติดตามนะครับผมก็ในเ c e b o o k อิสกินไทยแลนด์ครับผมครับก็แต่ปีนั้นก็ฝากอิสกินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแบบสทุกคนนะครับก็ถ้าแบบที่ถึงเราอย่างเงี้ยก็แบบมาดูรูป<ม>เราที่ชอบก็ได้แล้วก็อาจจะแบบแวะซื้อของใช่ <laughs> ใชกลับไปใช้เองก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ